你好 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเขมิกา เลขวรรณวิจิตรนะคะ เลขที่ 20 ชั้น ม.5/10 ค่ะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับคุณศัพท์ในภาษาจีนกันนะคะ คุณศัพท์ในภาษาจีน อ่านว่า 形容词 ค่ะ คุณศัพท์คำแรกนะคะ 大 大 แปลว่า ใหญ่ค่ะ คำที่สองนะคะ 小 小 แปลว่า เล็กค่ะ คำที่สามนะคะ 高 高 แปลว่า สูงค่ะ คำที่สี่นะคะ 矮 矮 แปลว่า เตี้ยค่ะ คำที่ห้านะคะ 右 右 แปลว่า ขวาค่ะ คำที่หกนะคะ 左 左 แปลว่า ซ้ายค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ 干净 干净 แปลว่า สะอาดค่ะ คำที่แปดนะคะ 肮脏 肮脏 แปลว่า สกปรกนะคะ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ